จากตึกยังไม่เหยียบมาเท่าไหร่
รถไม่ติด
ขนาดเหนื่อยยังแบบอุ๊ยยังมาหา
ใช่เราแบบพี่เราประสบความสำเร็จไงเราก็แบบอยากมาแบบเชียร์พี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่าเชียร์ยังไงเชียร์ยังไง <laughs>
เขาเรียกมาแสดงความยินดีกับพี่นะครับเพราะว่าการสนิททั้ง3คนเลยทั้งออฟโอบแล้วก็ท็อปแท็บ
อ่าอ่า อ่า
ก็วันนี้ก็เหมือนเขามาวิ่งเล่นอ่ะมาดูพี่ๆเขาจัดงาน
อ่า อ่า ไปละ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 
ไปละไปละ
เออ เออเออ
หุ้นอันนี้เป็นหนึ่งในหุ้นเดี๋ยวก่อนหนูวิ่งเล่นแต่งตัวแบบนี้เหมือนเป็นหุ้นเขาเลย
ใช่
เขาแบ่งให้หรือเปล่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
น่าจะต้องแบ่งแล้วแหละวันนี้
เฮ้ยฝันดีไหมนอนแล้วฝันดีเลยไหม
<laughs> ยังไงหาตรงนี้
อันนี้มาในส่วนของตอกของ
อันนี้แบบ ที่ตรง
เออ
กรอบของ
Land of Something กับโมเลียนแล้วก็มีสติกเกอร์
มีอะไรครับสติ ก็จะมีแบบสติกเกอร์ฉันชอบสองตัวนี้นะสองตัวนี้น่ารัก อันนี้เหมือนแบบ
ทำไมไหนส่วนไหนที่เหมือนแบบปี
จมูกที่ว่างเนี่ยคือรูจมูก
ทางโน้น เพราะว่าอะไรเขาชอบทำอะไรเขาทำแคะจมูกบ่อย
ทำจมูกบ่อยแล้วตอนนี้หน้าเขาเดฟมาก
หน้าเดฟมากใช่ตอนนี้
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นแบบมาสคอตตัวแทนของปาปี
อ่า
แล้วเป็นสีเขียวด้วย
ใครที่อยากมีปาปีอยู่ก็คือซื้อนี้ไปติด
อ่า